วันนี้ก็เป็นวันลอยกระทงนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูกันว่า ม.อุบลเขาจัดงานกันเป็นยังไงบ้าง อะไรวะลอยใหม่ได้ไหมเนี่ย สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็อยู่ที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ วันนี้ก็เป็นวันลอยกระทงนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูกันว่า ม.อุบลเขาจัดงานกันเป็นยังไงบ้าง ยิ่งใหญ่สนุกสนานแค่ไหนกันบ้าง จะเห็นว่าคนเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง ไปกันเลย ก็จะมีนักศึกษาทำกระทงมาขายกันนะครับ นี่ นึกถึงตอนที่เราเรียนเลยทำกระทงมาขาย กับเพื่อนๆ ของกินก็เพียบเลยนะครับ แน่ กระทงขนมก็มี คนเยอะนะครับ ไม่ได้มีเฉพาะเด็กมหาลัยนะครับ ประชาชนข้างนอกก็มากันเยอะเหมือนกันนะครับ โอ้ แล้วเราก็ถึงเป้าหมาย เอาละ50แล้วครับ อันไหนดีวะ อันนี้แล้วกัน ตอนนี้เราก็ได้กระทงกันแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปลอยกระทงกัน เฮ้ยเดี๋ยวจุดธูปก่อนดีกว่าเว้ย โอ้อย่าดับนะอย่าดับนะ โติดแล้ว โอเคได้แล้วเพื่อนๆ แล้วเราก็จะมาลอยกระทงกัน แล้วก็กระทงเราจะลอยไปได้ยังไงเนี่ย จะลอยไปได้ยังไง เอาดับอีก โอ้ ได้แล้ว ว่าแต่ กระทงเรามันจะลอยไปได้ยังไง ดูดิ กองไปซากเต็มอยู่ตรงนั้นแล้วก็กระทงเรามันจะไปยังไงอะ โยนลงไปเลยเหรอ หรือยังไงอะ โยนลงไปเลยเหรอ เอาไงดี โอเคอธิษฐานก่อนแล้วกันเนาะ โอเค ไปยังไงวะ โอเค เย่ ลอยไปแล้ว แล้วก็จะลอยกลับมา <laughs> ก็จะมีประกวดนพมาศด้วยนะครับเพื่อนๆ
คนต่อไปสีอะไรเอ่ยสีอะไรเอ่ย มีสีชมพู และสีขาว
เฮฮาเสียจากงานนานแล้วเมื่อเวลาเย็นๆเป่าคุยและพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นๆมาเดินเล่นอยู่บนคันนา น้องเลยมาเอามาต้อง30ช่วงยังสอง
เดี๋ยวเดี๋ยว
30 ดูเสียงโซ
เขามีท่าลอยท่าให้ลอยกระทงกันตรงนี้ แล้วเราไปลอยกันตรงไหนมา
ครับผม พวกเนเน่นะไม่มีใครลุกขึ้นเต้นเลยนะครับ
คือเขามีท่าให้ลอยกันอยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆ
สงสัยยังอายกันอยู่นะฮะ
แต่เราไปลอยตรงโน้น
ไหนมีใครยังไม่ลอยกระทงไหมครับผม
ตรงไหนก็ไม่รู้ โยนลงไปเลยเหรอโยนลงไปเลยเหรอ
อยากเล่นข้าววันนี้มีแต่สาวสวยทั้งนั้นเลยนะครับ
อะไรวะลอยใหม่ได้ไหมเนี่ย คืองงเลย
อะไรนะ ไม่ได้บูลลี่ก็
เขาทำกระทงขายกัน ชื่อ ทำไม่ทันเลย <laughs> ขายดีไหมน้อง <laughs> ขายดีกันมากนะครับ ทำไม่ทันกันเลยนะครับน้องๆที่ขายกระทง
เรื่องการแสดงก็คือการลอยกระทงแล้วก็สืบสานวัฒนธรรมการประกวด
มีเท่าไหร่ก็หมดนะฮะ
เพราะว่าที่มีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยเลยนะคะ
แต่เราไม่ได้มีแค่ลอยกระทงกับการประกวด BQ Angel นะครับที่
สำหรับการลอยกระทงที่ม.อุบลนะครับ วันนี้ก็โอเคนะครับ ยังไม่เคยมาที่นี่นะครับวันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ บรรยากาศก็โอเค ถือว่าใช้ได้นะครับ คนก็เยอะนะครับ ไม่ได้มีเฉพาะน้องๆนักศึกษาม.อุบลนะครับ บุคคลภายนอก ประชาชนก็มาเยอะเหมือนกันนะครับ คนเยอะมากแล้วก็น้องทำกระทงขายดิบขายดีทำไม่ทันขายกันเลยทีเดียวนะครับ อากาศก็ดีนะครับ ไม่หนาวไม่ร้อนจนเกินไปนะครับ ตอนช่วงเย็นเนี่ยฝนตกนะฮะคิดว่าจะไม่ได้มาซะอีกนะครับ แต่ว่าฝนก็หยุดนะครับ อากาศก็เลยแบบดีมากนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆ เยอะแยะมากมาย ยังไงก็ประเพณีลอยกระทงนะครับ ก็คือจะเป็นประเพณีวัฒนธรรมของไทยเรานะครับ มาตั้งแต่นานนะครับ ช่วงนี้อาจจะมีการลอยกระทงออนไลน์บ้างนะครับ ซึ่งก็ไม่ผิดนะครับ ใครสะดวกลอยกระทงที่ในแม่น้ำต่างๆ หรือว่าใครสะดวกออนไลน์ก็ได้นะครับ แล้วแต่ความนิยมเพราะว่า มันเป็นวัฒนธรรมนะครับ อย่างหนึ่งที่เราต้องอนุรักษ์ไว้นะครับ วันนี้แล้วก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ทั้งใน YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยนะครับ ยังไงรอติดตามชมคลิปต่อไปของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย